ทั้งพ่อทั้งแม่พูดเลยครับอยากอุ้มหลานชายครับผม ไม่มีใครไม่ชอบผู้หญิงสวยแบบนี้ครับใช่ ใช่
เป็นคู่รักที่สวีทหวานกันมากๆจ้าสำหรับคู่ของมิกเพทายวงคำเหลาลูกชายคนเล็กของหม่ำจกมกที่คบหาดูใจกับน้องอายแฟนสาวคนสวยมานานถึงหกปีและทั้งคู่กำลังจะมีแพลนวิวาห์กันแล้วแต่ก่อนที่จะแต่งหนุ่มมิกบอกว่าขอบวชก่อนส่วนในเรื่องทายาทนั้นทางครอบครัวอยากได้หลานชายอ่ะไปฟังหนุ่มมิกกับน้องอายเล่ากันดีกว่าค่ะ
คือตอนตอนนี้คือ plan อะก็มีเป็นโครงครับแต่ว่าแต่ว่าที่ที่ที่โฟกัสเป็นหลักคือเรื่องเรื่องบวชเหมือนที่ผมได้ได้บอกไว้ครับเพราะว่าแม่ผมเคยไปเอ่อ บนไว้ที่ศาลหนึ่งที่ที่พัทยาว่าอยากได้ลูกชายก่อนก่อนก่อนที่จะมีผมอะครับ แล้วแล้วเหมือนแม่บอกไว้ว่าจะให้ผมบวชเอ่อยี่สิบสองหรือยี่สิบสามตอนนั้นแต่ทีนี้ผมตอนนั้นผมแบบยังยังเรียนมหาลัยอยู่ยังไม่พร้อมแล้วทีนี้มาขอ มาขอเป็นบวชไม่เกินสามสิบซึ่งตอนนี้ผมก็จะยี่สิบเก้าแล้ว ก็ก็บวชก็ต้องเร็วๆนี้แหละครับประมาณนั้นครับ
แต่ว่าไปแอบถามพ่อหม่ำมาพ่อหม่ำบอกว่าอยากอุ้มหลานเหมือนกัน
ครับผมใช่ใช่ครับหลานชายใช่ครับทั้งทั้งพ่อทั้งแม่พูดเลยครับอยากอุ้มหลานชายครับผม
ค่ะ
กดดันไหมคะลูก
อ๋อ นิดหน่อยค่ะแต่ว่า
เป็น
ครับ
เดี๋ยวอาจจะต้องพึ่งแพทย์นิดหน่อยแล้วอะ
อาจจะต้อง
ได้ค่ะเพราะอยากได้ลูกผู้ชายเหมือนกันใช่
ครับผม ครับ
รีวิวพ่อตาคนนี้หน่อยนะ
<laughs>
น่ารักเหมือนเขา
เอาเอาเอาตอนไม่เมาหรือตอนเมาครับ
อุ้ย
<laughs> ไม่ล้อเล่นล้อเล่นพ่อผมเฮฮาอยู่แล้วครับ
<laughs> เป็นกันเองค่ะเป็นกันเอง
กดเก่งไหมอะตอนแรกที่เราเข้าไปหาพ่อตาครั้งแรก
ก็เกรงค่ะก็เกรงมาตลอดทุกวันนี้ก็ยังเกรง ถ้าตื่นเต้นเขาก็ดังอะเนาะเราก็คนตัวเล็กๆแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าที่บ้านเขาจะสบายๆจะชวนคุยให้เป็นแบบมีความเป็นกันเองเขาจะเล่นมุกแล้วหนูก็จะไม่ค่อยทันนิดนึง แต่ว่าก็พยายามพยายามปรับตัวอยู่
แต่คือหมายถึงว่าในบ้านก็คือตลก
ตลกค่ะมุมเครียดก็มีแบบถ้าคุยงานใช่แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปเขาก็ตลกดีตลกเป็นกันเองอันนี้จะเป็นคนพาเข้าไปคุยกับที่บ้านบ่อย
อ่า อะไรในตัวพ่อหนุ่มคนนี้ครับที่พิชิตใจคุณได้ครับ
ๆเขาเป็นคนจริงใจเป็นคนแบบ เปิดแบบหมายถึงว่าเปิดกับตัวเราแบบเป็นคนไม่ค่อยปิดบังใช่แบบเปิดตัวเลยแค่คุยก็เปิดตัวเลยหนูก็ช็อกเหมือนกันแบบว้าวย่า
เปิดเปิดตัวงานอะไรนะงานรับปริญญานักข่าวมาเต็มเลย
เดินโอ้โห
ได้ครับ
เจอกันครั้งแรกๆก็ถ่ายละถ่ายเราแล้วเราก็แบบอุ้ยเลยเหรอ
อืมอ่ะพี่อ่ะมิกล่ะหรือว่าเรารู้สึกไงแบบอ่ะทำไมต้องเป็นคนนี้เรารู้สึกว่าทำไมคนนี้ถึงใช่เลยแบบ
คือ ไม่ไม่ไม่เคยมีแบบ ผู้หญิง type นี้หรือแนวนี้ไม่คิดว่าแบบเป็นไปไม่ได้แล้ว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 ผมลองคุยดูแล้วแล้วเขาก็คุยด้วยก็เลยมันก็เลยต่อยอดครับเพราะเพราะว่า ไม่มีใครไม่ชอบผู้หญิงสวยแบบนี้ครับใช่ ใช่ใช่แล้ว
เออจริงแต่คนคนชมเยอะไหมเราว่าเฮ้ยมิกแฟนสวยว่ะสวยมาก
ครับ ชมชมชมครับชมก็ชมครับผมแต่ไม่ค่อยมีคนชมผมว่าหล่อครับ
หล่อที่สุดแล้วหล่อ
มาล้อเล่นผมล้อเล่นครับ ครับ
เห็นเห็นว่าเราก็มีความกดดันนิดนึงว่าแบบเฮ้ยแฟนสวยอะไรอย่างงี้ป่ะรู้สึกใช่ป่ะ
น่ารัก
ผมว่าตอนแรก
นิดนึง
ไม่ครับผมมั่นใจว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นผมมีความสามารถผมไม่ได้อาจจะไม่ได้หล่อที่หน้าตาแต่ผมอาจจะหล่อหรือเท่ด้วยความสามารถหรือสิ่งที่ผมทำได้ครับครับ
จริงใช่ค่ะชอบเขาเพราะว่าเขาเป็นคนมีความสามารถ
ครับ ครับ
เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเราสบายใจ ถ้าแบบหล่อนะคะไม่ใช่ว่าไม่หล่อหล่อค่ะที่สุดแล้ว
ครับ
อ่ะคุยกันไว้คร่าวๆบ้างหรือยังว่าเฮ้ยงานแต่งต้องเป็นแบบไหนบ้างบ้างหรือทีมทีมทีมไหนแบบคิดไว้คร่าวๆที่คุยกัน
แผนมันเป็นยังไงอะไรยังไง
ถ้าเอาในผมผมก่อนเออ
ไว้
ที่ผมคิดผมไม่ได้มองว่าจะเล็กหรือใหญ่แต่แค่เห็นเห็นกันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสองฝั่ง ส่วนธีมผมแล้วแต่เขาผมไม่ติดแล้วเขาชอบ Star Wars ผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องใส่แบบเป็น Darth Vader ใช่ใช่ผมมันก็
เดี๋ยวดาร์ธเวเดอร์เดินเข้างานมา
ใช่ครับจะได้ประหยัดงบเรื่องการแต่งหน้าด้วยใส่หน้ากากปิดเลยครับใช่ครับผม
เป็นไปได้นะ
ค่ะ
ครับอย่าเลยครับผมร้อนครับโหชุดหนามากเลย Darth Vader
อาแต่ในมุมของผู้หญิงแล้วอยากได้แบบธีมแบบไหนอะไรยังไงนอกจาก
ความจริงอยากได้แบบเล็กๆอบอุ่นแต่ว่าถ้าดูจากคิดว่าญาติมิตรสหายแล้วก็คนสนิทที่บ้านแค่ที่บ้านไหนก็น่าจะเยอะแล้วน่าบ้านนี้ก็น่าจะเยอะกว่าก็เลยคิดว่าอาจจะเล็กมากไม่ได้อาจจะใหญ่นิดนึงแต่ไม่ได้ใหญ่มากอยากให้ยังมีความเป็นแบบครอบครัวมาแบบเหมือนเรามานอกจากแบบ เหมือนให้มาแสดงความยินดีกันมากกว่าให้แบบร่วมยินดีด้วยกันจะได้ดูอบอุ่นอบอุ่นเล็กๆน่ารัก เล็กได้ไหมเนี่ย
ก็อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ต้องมีคำว่าใหญ่อยู่แล้วนะผมว่าขนาดเพื่อนพ่อก็โอ้โหน่าจะปาไปเยอะแล้วครับ ครับผม
แต่แต่ว่าเหมือนพ่อก็แบบภูมิใจในตัวเราเหมือนกันตอนนี้แบบเฮ้ยก็คือทำเกือบทำมันครบทุกอย่างแล้ว
ครับผมครับก็ตอนนี้ก็ก็จะเปิดร้านอาหารเหมือนที่บอกไปครับก็เปิดเอ่อร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟ ร้านกาแฟไปแล้วพ่อก็จะก็ที่คุยกันไว้คือเปิดร้านไก่ทอดแล้วเขาก็เพิ่งมาบอกผมว่าเขาเปลี่ยนเขาไม่เอาไก่ทอดแล้วอีกประมาณเดือนกว่าผมก็ต้องมานั่งคิดเมนูใหม่อีกนะจะ
ชื่อใหม่ชื่ออะไรนะคะ
จากร้านอะไรนะหม่ำกับมิกเอ่อร้านไก่ทอดกลายเป็นหม่ำตำหูแตกบริหารโดยมิกกี้หม่ำผมแบบโอ้ต้องผมต้องมาคิดเมนูไม่ผมไม่ได้เป็นห่วงไอเดียเขาคือผมเป็นห่วง
อ๋ออ๋ออยู่ๆก็พับไก่ทอดไปเป็นส้มตำไปแล้ว
ใช่ใช่ครับผมไม่รู้ว่าไก่ทอดจะมีส่วนอยู่ไหมหรือยังไงครับแต่ทำให้ได้ครับเพื่อพ่อทำให้ได้ครับแต่ว่าอาจจะแบบว่าช้านิดนึงหน่อยเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำธุรกิจร้านอาหารด้วยครับ
เออ อ่า
ใช่ครับผม
ชีวิตนี้เพื่อพ่อแล้วก็ภรรยา
ใช่ครับเพื่อภรรว่าที่ภรรยาครับ
อ๋อที่ภรรยา
แต่เราอยากพูดภรรยาแบบให้เกียรติฝั่งครอบครัวครับผมครับ
เออโอเคโอเค โอเควันนี้ภรรยา พี่พี่เขิน
<laughs> ครับผม
ค่ะ
โอเคประมาณนี้
เอาแต่ก็ยังไม่ได้กำหนดวันอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม
เอ่อวันเอ่อวันวันแต่งใช่ไหมครับเอ่ออยากเคลียร์เรื่องเรื่องบวชก่อนครับเรื่องเรื่องบวชก่อนส่วนส่วนเรื่องงานแต่งคือผมว่าพวก
ใช่
concept หรือว่า plan มันมีอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าจะลงวันในช่วงไหนเดือนไหนมากกว่าครับ
เห็นสัมภาษณ์แล้วยิ้มตามเลยนะคะ เพราะเป็นคู่ที่ดูลงตัวมากๆ อีจัน บันเทิงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า ขอให้ได้ลูกชายสมใจนะคะ